สวัสดีครับผมเฟนเดอร์นะครับวันนี้อยู่ในรายการธงในคลัง EP ที่ 15 แล้วนะครับผมก็สำหรับ EP นี้นะครับเนื่องจากวันที่เราถ่ายนะครับตรงกับวันที่ 18 กรกฎาคมนะครับซึ่งเป็นวันคล้ายวันเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนะครับซึ่งท่านเป็น พระชนนีในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 8 และรัชกาลที่ 9 นะครับเพราะฉะนั้นเพื่อเป็นการรำลึกถึงพระกรุณาธิคุณนะวันนี้เราก็เลยจะมารีวิว ธง อักษรพระนามาภิไธยแล้วก็ธงตราสัญลักษณ์ ที่เกี่ยวเนื่องกับสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือว่าสมเด็จย่านะครับ โอเคก็ย้ำว่า ธงที่นำมารีวิวคือธงที่ผมเก็บสะสมทั้งหมดนะครับถ้าจะเอามาทุกตราเลยก็คงไม่ไหวนะครับเพราะว่าผมก็สะสมเท่าที่ตัวเองมีเนาะ โอเค ก็มาที่ผืนแรกเลยละกันเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ นี่เลย ก็เป็นธง อักษรพระนามาภิไธย ของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือว่าสมเด็จย่านะครับขอเรียกสมเด็จย่าแล้วกันเนาะ เพื่อความเข้าใจนะครับ ก็เป็นอักษรพระนามาภิไธยย่อสวนะครับก็คือย่อมาจากคำว่าสังวาลซึ่งเป็นพระนามเดิมของพระองค์ท่านนะครับ ก็พื้นธงจะเป็นสีแดงนะครับซึ่งเป็นสีประจำวันพระราชสมภพก็คือวันอาทิตย์ นะครับเสด็จพระราชสมภพในวันอาทิตย์นะครับ ก็ผืนนี้ที่ผมมีเป็นขนาดเบอร์6นะครับก็ได้มาจากร้าน ศึกษาพันธ์มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับในตลาดเมืองราชบุรีนี่แหละนะครับก็อย่างที่เคยบอกคอนเซปต์ไปนะในการสะสมธงของผมก็คือจะหาจากร้านที่อยู่ในจังหวัดราชบุรีก่อนนะครับถ้าเกิดตราไหนที่มันหาไม่ได้จริงๆก็ค่อย go to สะพานวันชาตินะครับ แต่ว่าอันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างแรเหมือนกันนะครับ นี่ก็ไปได้มาด้วยความบังเอิญนะ นี่ผืนนี้ผมจำไม่ได้แล้วนะว่าราคาเท่าไหร่เพราะว่าซื้อมานานมากแล้วนะครับเป็นช่วงที่ผมเริ่มสะสมธงใหม่ๆนะครับ ก็เป็น ผืนแรกๆเนาะ สำหรับการสะสมธงของผมนะครับ โอเคก็ไปที่ผืนต่อไปเลยแล้วกันนะครับ ผืนนี้จะเป็นตราหลังจากที่สมเด็จย่าท่านสวรรคตไปแล้วนะครับ เป็นตรา อีกหนึ่งตราที่ค่อนข้าง rare item เหมือนกันนะครับเป็นตราสัญลักษณ์ฉลอง100ปีสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนะครับเมื่อปี 2543 นะครับ ก็ผืนนี้ใหญ่หน่อยนะเป็นขนาดเบอร์8นะครับ ก็ได้มาจากร้าน ธรรมดานิยม2นะครับซึ่งก็เป็นร้านที่มีธง rare item เยอะอยู่นะครับ นี่ก็ไปได้มาด้วยความบังเอิญนะเนาะ พอดีทางร้านเขาส่งรูปมาให้ก็เลยอ่ะเอาเลยนะครับเพราะว่าธงนี้หายากมากนะครับหายากจริงๆนะตรานี้ นะครับ ก็เป็นตราฉลอง100 ปีพระราชสมภพของสมเด็จย่านะครับ นี่เมื่อปี 2543 นะผมยังไม่เกิดเลยนะปีนี้ <laughs> นะครับ อันนี้ก็เป็นธงที่2นะที่เกี่ยวข้องกับสมเด็จย่านะครับ โอเค ก็ไปกันที่ผืนสุดท้ายนะเพราะว่าธงของสมเด็จย่าผมมีแค่นี้นะจริงๆผมจะมีป้ายไม้ด้วยนะ เป็นตราเดียวกับเมื่อกี้เลยนะครับแล้วก็ อีกผืนหนึ่งก็คือเป็นธงโบกตราเมื่อกี้เหมือนกัน <laughs> นะครับนี่เลย นะครับ อันนี้ผมได้มาจากย่านสะพานวันชาตินะครับเป็นตราฉลอง100 ปีของสมเด็จย่าเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นธงโบกนะขนาดเบอร์2ไม้ ธงโบกก็เป็นไม้ที่ผมเคยสอนวิธีทำไปนั่นแหละนะครับ อันนี้ผมจำไม่ได้แล้วว่าได้จากร้านไหนแต่ว่าจากย่านสะพานวันชาตินี่แหละนะครับ นี่ ก็ธงของสมเด็จย่าผมมีแค่นี้นะไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นนะครับก็อย่างที่บอกเนาะก็รีวิวตามที่ผมมีนะครับ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะให้ผมรีวิวธงอะไรนะครับไม่ว่าจะเป็นธงของพระราชินีขออภัยที่ผมไม่ได้รีวิวธงพระราชินีเพราะว่ามันยังน้อยอะนะครับ แล้วก็ธงของกรมสมเด็จพระเทพเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ชมแล้วกันนะครับ <laughs> น้องแมวเข้ากล้องนิดนึงเนาะขออภัย โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะครับโอเคก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ